เมืองปิล๊อกนะครับเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้จักที่นี่เพราะว่าเคยได้มาที่เขาช้างเผือกแล้วแต่บางคนก็ไม่รู้จักนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารู้จักกับเมืองปิล๊อกแล้วกันนะครับ จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมุ่งสู่อำเภอทองผาภูมิเป็นระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรก็จะถึงทางที่จะเข้าสู่เมืองปิล๊อกซึ่งจากตัวเมืองทองผาภูมิเข้าสู่ทางไปปิล๊อกเนี่ยครับช่วงแรกอาจจะเป็นทางธรรมดาแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับจะเป็นทางขึ้นเขาประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรซึ่งในระหว่างนั้นนะครับก็จะมีจุดแวะพักชมวิวครับ เราเลือกที่จะจอดชมวิวนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทางที่จะไปต่อนั้นจะต้องผ่านอีกกี่โค้งและจะใช้ระยะเวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับจึงแวะจอดพักซึ่งที่จุดชมวิวนี้นะครับไม่มีร้านขายของไม่มีน้ำขายแต่ว่ามีห้องน้ำให้เข้าและก็มีวิวสวยๆให้ดูครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางมาก็มักจะจอดชมวิวที่จุดนี้เพราะว่าคนที่จะมาปิล๊อกส่วนใหญ่ก็อยากจะมาเสพธรรมชาติที่สวยงามกันทั้งนั้น สัญญาณโทรศัพท์ก็เริ่มเลือนหายไปเมื่อเข้าสู่ทางขึ้นเขานะครับถนนก็ดีบ้างลูกรังบ้างเมืองปิล๊อกเนี่ยครับเป็นเมืองที่อากาศเย็นตลอดปีและก็มีฝนตลอดปีเช่นเดียวกันครับเป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบเงียบสงบห่างจากความเจริญถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งครับ หมู่บ้านอีต่องและตลาดอีต่องเป็นชุมชนเล็กๆในเมืองปิล๊อกนะครับชาวบ้านเล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนครับที่เนี่ยมีคนอาศัยประมาณ หนึ่งพัน หลังคาเรือนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียงแค่สองร้อยหลังคาเรือนที่นี่นะครับจึงไม่คึกคักมากไม่มีเซเว่นนะครับมีแต่ร้านขายของชำธรรมดามีร้านอาหารใหญ่ๆเพียงสองร้านเท่านั้นครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จึงต้องฝากท้องไว้กับสองร้านนี้ครับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือแถวนี้มีอาหารทะเลขายด้วยครับ แม่ค้าเล่าให้ฟังว่าอีต่องอยู่ไม่ไกลจากทะเลฝั่งพม่า ห่างเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตรก็ถึงแล้ว อาหารทะเลที่นี่จึงมีราคาไม่แพงครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับ ทำให้ที่นี่สามารถผลิตน้ำแร่ขายได้ด้วยนะครับ มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม เจ้า นอกจากนั้นนะครับ ยังสามารถนำน้ำจากธรรมชาติมาใช้อาบได้ด้วย แต่ว่าจะล้างสบู่ยากหน่อยนะครับ ใครที่กลัวแพ้น้ำกระด้าง ก็อย่าลืมเตรียมน้ำมาล้างหน้าด้วยนะครับ ชุมชนอีต่องนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะพักที่โฮมสเตย์ก็ควรจองมาก่อน เพราะว่าที่พักอาจจะเต็มได้ แต่ว่าถ้าจะเอาเต็นท์มากางนะครับ ก็แล้วแต่สะดวก ดูๆไปแล้วนะครับ ที่ชุมชนแห่งนี้เขาต้อนรับนักท่องเที่ยวดีมาก เพราะว่ามีน้ำให้ใช้ฟรี มีห้องน้ำให้เสร็จ แม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากนะครับ แต่ว่าถ้าใครรีบนะครับ ก็ลองขับรถมาที่วัด น่าจะพอเพียงสำหรับนักท่องเที่ยวครับ จริงๆแล้วเราอยากมาดูโรงงานผลิตน้ำแร่ของที่นี่นะครับ แต่ปรากฏว่าปิดวันเสาร์อาทิตย์ ก็เลยได้เห็นแค่ตัวโรงงานภายนอกตามที่เห็นในภาพนะครับ ชุมชนอีต่องมีผู้อยู่อาศัยจำนวนไม่มาก ชาวบ้านที่นี่นะครับบอกกับเราว่าชุมชนนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นชุมชนที่น่าอยู่มาก หลายคนที่จะไปปีนเขาช้างเผือก ก็จะต้องผ่านชุมชนแห่งนี้ครับ คุณลุงคุณป้าที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของโฮมสเตย์เหมืองในหมอก ได้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับการเดินทางไปเขาช้างเผือก ยาวเลยครับ เอ๊ะเขาช้างเผือกนี่แปดโลนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะถึงครับ
ประมาณสามชั่วโมง
อ๋อสามชั่วโมงเหรอฮะ
เห็นเขาว่านะ
อ๋อครับ
สามนี่ผู้ชายแข็งแรงนะ
<laughs> ครับ
ถ้าผู้หญิงก็สี่ชั่วโมงกว่า
ครับแล้วถ้าไปเช้าเย็นกลับเขาไม่ให้เหรอ
ก็น่าจะไม่ไหวมันเหนื่อย ต้องขึ้นไปนอนข้าง
อ๋อครับ
แล้ว
บน
ครับ
ที่สำคัญก็คือคุณไปโดยเพียวๆไม่ผ่านป่าไม้เขาไม่ยอม
ครับ
เพราะต้องมีค่าจ่ายค่าค่านำทาง
อ่าค่าไกด์เท่าไหร่ครับค่าไกด์
ธรรมดาที่ผ่านมานะปีนี้เขายังไม่ประชุมนะ
ครับ
ที่ผ่านมา ป่าไม้หนึ่งคนต่อคุณสิบคน
อ๋อครับ
พันสอง
อ๋อครับ
และค่าคนแบกก็ สามสิบโล
ครับ
ที่หนึ่งพันบาท แบกของให้คุณนะ
ครับ ครับ
ค่าคนแบกต่างหาก
อ๋อครับ
แต่ปีนี้ยังไม่รู้เพราะเขา เขาบอกว่ายังไม่รู้กำหนดจะเปิด
ครับ
ยังต้องประชุมก่อน
อืมครับ
ทีนี้ก็เนี่ยคนถามมาที่นี่เยอะ
อ่าครับ
แล้วให้จองให้ได้ไหมเขาไม่รับจอง
อืมครับ
เวลานั้นเขาบอกให้คุณเนี่ยจองโดยตรงกับเขาล่วงหน้าเจ็ดวัน
ครับ อืมครับ
แต่พอโทรไปทีไรเต็มทุกที
เออครับนั่นน่ะสิ
ถ้าคุณรู้
เออ แล้ว แล้วถ้าเราแอบไปเคยมีคนแอบไปบ้างไหม
ถูกปรับ
เคย
อ๋อถูกปรับเหรอ
มีคณะทัวร์ใช่ไหม
อืมครับ
เขารับลูกทัวร์เข้ามาใช่ป่ะก็ปิดอย่างนี้แหละ
ครับ อืมครับ
เขาพาขึ้นไปเลย
ครับ
ไปเช้า กลับเย็นอย่างคุณว่า
อ่าครับครับ
กลับออกมาโดนป่าไม้ดักรอไว้เลย
อ่าคนเท่าไหร่ครับ
หัวละห้าร้อยปรับ
อ๋อครับ
โดนเป็นหมื่นกว่าบาท
เอาแล้วถ้าเรายอมยอมโดนปรับเนี่ยมาห้าร้อยบาท
เอออยากขึ้นเหรอ
<laughs> ก็อยากขึ้นแต่ว่ามันยากไหมจองยากอะไรยาก
เออ
เออใช่
ใช่
อืม
ทีนี้เขาก็เขาก็บอกว่า ต้องรอประชุมก่อน
อืมครับ
ใช่ไหมประชุมคือทั้งตำรวจทั้งตชดทั้งกรรมการหมู่บ้านว่างั้นเนอะ
ครับ ครับ อืมครับ
ว่าเอายังไงยังไงกัน
ครับ
แต่หลักๆแล้วอุทยานนั่นแหละ
อืมครับ
หัวหน้าคนเดียว
ครับ
ลูกน้องยังไม่รู้เรื่องเวลานี้
อืมครับ
ผมถามอยู่อาทิตย์ที่แล้วก็ถาม
ครับ
หัวหน้ายังไม่รู้ว่าจะว่ายังไง
อืมครับ
แต่คิดว่าประมาณเดือนนี้
ครับ ครับ
กลางๆปลายปลายเดือนน่าจะเปิดนี่ลูกน้องว่านะ
ครับ อืมครับ
แต่เขายังไม่มาประชุม
ทุกทีนี่เปิดแล้วนะคะเปิดหมดแล้ว
อ๋อนี่ยังไม่เปิดเหรอตอนนี้
นี่ยังเลยค่ะ
อืม
เพราะก่อนเปิดเนี่ยจะต้องพาไอ้พวกคนแบกอะไรขึ้นไปผาถางทางเดินใช่ไหม
อ๋อครับ
ไปจัดสถานที่ถางทางเดินกลางเต็นท์กางเต็นท์
อ๋อครับ ครับ
สามวันเนี่ยขึ้นลงขึ้นลง
อ่า
นั่งก่อนก็ได้นะ
สาม
อ๋อครับครับ
คะตามสบายเลย
ทีนี้ในเมื่อเขายังไม่มีการไปถางป่าจัดสถานที่
ครับ ครับ
ก็เลยยังเนี่ย
ครับอืมครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็น
เนี่ยหมู่บ้านเล็กๆอย่างเงี้ยเดินนิดเดียวก็เต็มแล้ว
อืมครับ
เนี่ยเราก็
อืมใช่ครับ
จบ
พอจ่ายเงินตรงนู้นแล้วเจ็ดโมงเช้าแล้วตรงนี้ก็มารอกันตรงนี้แหละ
ครับ
ป่าไม้ก็จะตามมานี่แล้วก็เดินขึ้น
อืมครับ
ก็เลยเนี่ยยังอึมครึมอยู่
ครับ ชุมชนอีต่องนะครับเป็นชุมชนชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาหรือว่าพม่านะครับชาวบ้านที่นี่บางส่วนจึงมีเชื้อสายพม่าด้วยมีเรื่องเล่าว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับในอดีตเนี่ยมีแร่ดีบุกแล้วก็วุนเฟรมเป็นจำนวนมากชาวพม่าก็เข้ามาลักลอบขุดแร่เหล่านี้นะครับไปขายให้กับทหารอังกฤษในประเทศพม่าเพื่อนำไปผลิตอาวุธนะครับต่อมาทางการไทยทราบข่าวแล้วก็เข้ามาสำรวจนะครับจึงได้ให้สัมปทานให้ชาวบ้านเข้ามาทำเหมืองแร่ได้แต่ก็ยังมีชาวพม่านะครับที่ลักลอบขุดแร่ไปขายทำให้เจ้าหน้าที่นะครับต้องเข้ามาปราบปรามเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ ประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตแร่ดีบุกสำคัญของโลกนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับจนกระทั่งประเทศจีนได้ปล่อยแร่ดีบุกที่มีราคาถูกกว่ามาสู่ตลาดโลกและมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแทนที่ทำให้แร่ดีบุกหมดความนิยมเหมืองแร่จึงต้องปิดตัวลงและคนงานก็อพยพออกไปจากเมืองครับ ตำนานเหมืองปิล๊อกที่เคยรุ่งโรจน์ปัจจุบันไม่มีการขุดแร่แล้วคงเหลือแต่เพียงซากรถซากโรงงานให้เราได้ชมกันสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงยุคเฟื่องฟูของการขุดแร่และความเจริญรุ่งเรืองการผลิตแร่ดีบุกของประเทศไทยในอดีต เนินช้างศึกนะครับเป็นจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ หลายคนเลือกที่จะมากางเต็นท์พักแรมข้ามคืนบนเนินแห่งนี้ ซึ่งมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกสบายให้นะครับ แต่ว่าห้องน้ำชายเนี่ยมีแค่สี่ห้อง แล้วก็ห้องน้ำหญิงเนี่ยมีแค่สี่ห้อง ผู้หญิงเนี่ยสามารถไปใช้ห้องน้ำชายได้ ดูเหมือนว่าห้องน้ำเนี่ยครับจะมีน้อยไปสักนิด แต่ว่าก็ต้องแบ่งๆกันไปครับ เนินช้างศึกนี่นะครับสามารถมองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นวิวหมู่บ้านอีต่องได้ทั้งเมือง มีลมพัดตลอดเวลา ฟังชื่อแล้วเหมือนจะมีศึกบนเนินนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่เป็นฐานปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดนครับ ที่นี่เป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์พลเอกตะวันเรืองศรีด้วยนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับพลเอกตะวันคือหัวหน้าทีมช่วยเหลือเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกที่แก่งกระจาน โดยเมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำแรกตก พลเอกตะวันและลูกทีมก็ได้นำเฮลิคอปเตอร์ออกไปช่วยเหลือ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำที่พลเอกตะวันโดยสารได้ประสบอุบัติเหตุเช่นเดียวกับลำแรก ทำให้พลเอกตะวันและลูกทีมเสียชีวิตครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกที่จะมากางเต็นท์ทำอาหาร พักแรม พอตอนเช้าคนก็เริ่มเก็บเต็นท์และทยอยออกไปเที่ยวที่อื่นต่อ ดูไปแล้วนะครับ ชุมชนอีต่องแห่งนี้เหมาะกับนักท่องเที่ยวขาลุยมากกว่า เพราะว่าที่นี่ไม่มีโรงแรมหรู น้ำอาบก็เป็นน้ำกระด้าง ไม่มีเซเว่น ไฟฟ้าก็มีจำนวนจำกัด ถ้าใช้ไฟกันเยอะ ไฟฟ้าก็จะดับ เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชอบอยู่แบบธรรมชาติจริงๆครับ จะเห็นได้ว่าป่าไม้ที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ เขียวขจี ประกอบกับลมที่พัดตลอดเวลา ใครได้มาที่นี่นะครับ ประทับใจแน่ๆครับ ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาว ว่ากันว่าอาจจะได้เห็นทะเลหมอก แต่ถึงจะเป็นฤดูอื่นนะครับ ที่นี่ก็ยังเหมาะกับการมาเก็บความทรงจำกับป่าไม้อันร่มรื่นครับ การเดินทางมาเนินช้างศึกจากชุมชนอีต่องขับรถมาไม่ไกลครับมาไม่ยากแต่ก็ควรมาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเพราะว่าบรรยากาศน่าจะดีกว่าช่วงกลางวัน ถัดไปนะครับเดี๋ยวไปชมเขตแดนไทยพม่ากันครับ จากชุมชนอีต่องขับรถมาไม่ไกลก็จะถึงเขตแดนไทยพม่าเจ้าหน้าที่บอกเราว่าเดินเข้าไปในเขตพม่าได้แต่ไม่ให้เข้าไปลึกเพราะว่าเข้าไปก็ไม่มีอะไรแถมขากลับยังต้องเดินขึ้นเขาอีกจะเหนื่อยเปล่าๆก็เลยได้แค่เดินเล่นข้ามเขตแดนได้ชื่อว่ามาถึงประเทศพม่าแล้วนั่นเองครับ หลักสีแดงน้ำเงินแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ในประเทศพม่าแล้ว เจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับเป็นมิตรใจดีคอยให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลดีมากครับ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนที่เขตแดนพม่าครับจะเทปูนอย่างดีแต่ว่าพอถึงถนนที่เป็นฝั่งไทยปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นลูกรังทันทีครับ เจ้าหน้าที่บอกกับเราว่าเส้นแบ่งเขตคือกลางภูเขาลูกนี้ดังนั้นรอยต่อของถนนจึงเป็นเส้นที่อยู่กลางภูเขาพอดีครับ จุดผ่านแดนนี้ดูเหมือนการส่งก๊าซจะมีความสำคัญกับที่นี่มากเพราะว่าคนแถวนี้ครับมักจะชี้ให้ดูท่อส่งก๊าซของปตท.ซึ่งเราก็ได้แต่ดูตามที่เขาบอกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการมาสัมผัสกับธรรมชาติดังนั้นท่อส่งก๊าซนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เกี่ยวข้องมากกว่า เขตแดนไทยพม่านะครับ นอกจากจุดนี้แล้ว ที่เนินเสาธงก็เป็นจุดผ่านแดนไทยพม่าอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อไปถึงแล้วก็จะมีเด็กๆมาคอยแนะนำข้อมูลให้ ซึ่งถูกบ้างผิดบ้าง ก็ว่ากันไปตามประสาเด็กๆนะครับ
สองแปดสอง
สองแปดสองครับ
เลขตรงไหนครับ
ตรงเป็นวงกลมครับ
ได้ครับเป็นเลขพม่า
ที่ธงอะเหรอแปลว่าอะไรสองแปดสอง
ครับ เลขของพม่าครับ
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
นี่เพราะว่าเขาติดตั้ง
อ๋อไปไปเดินนำไป
เขา ผู้พันเปลี่ยนกองใหม่ครับเปลี่ยนกองใหม่
อ๋อ ไปพาไปเที่ยวใช่ไหม
ครับ
อ่าไปไป
ไอ้ฝั่งนี้ก็มี สองแปดสอง
อ๋อ
สองแปดสองฝั่งนั้นก็มีข้างบน
อ๋อไปพานำไป
แต่เขาไม่ให้ถ่ายบ้าน
มี ให้ถ่ายไหม
เพราะกลัว
ไม่ให้ถ่าย
เพราะ
ไม่ให้ถ่ายบ้านเหรอ
กลัวจะโดนเขาจะโดนไล่ออก
อ๋อเหรอ
แล้วเขาจะโดนยิง
อ๋อครับ มีอะไรเที่ยวมั่ง
อะไรที่
มีหลายที่
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ข้างบนนี้ก็มีก็ฝั่งนี้ก็มี
อ่าป่าป่า
เฮ้ยนอนช้างศึกไปยังครับ
อันนี้สร้างขึ้นเมื่อสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อ๋อ ที่เนี่ยเหรอ
ครับ
อ่านำไป เขาเสาธงเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อครับ
ตรงนี้
แล้วสร้างขึ้นเพื่ออะไร
ก็จะให้
นักท่องเที่ยวเดินไปดูอากาศ
คนมาเยี่ยม
อ๋อดูอากาศเย็น
เย็นๆครับ
แล้วหนูนี่เป็นคนไทยหรือคนพม่า
แล้วก็ให้มาเที่ยว ลูกครึ่ง
คนไทยครับ
อ๋อคนไทยเหรอคนที่นี่ใช่ไหม
ผมก็ลุกขึ้น
ลูกครึ่งเหรออ๋อ
แต่เขาไม่ค่อยพูดเขาไม่ค่อยพูดพม่าได้
พูดพม่าไม่ได้
พูดได้แต่เขาไม่ค่อยพูดได้
อ๋อ
เนินเสาธงจะคู่กันครับ
ฮะ
เนินเสาธงจะคู่กันเนี่ย
อ๋อครับ ธงประเทศอะไรมั่งเนี่ย
ประเทศพม่าครับประเทศไทยครับ
อ้าวแล้วสองแปดสองนี่คือประเทศอะไร
เขาขอเป็นสัญลักษณ์ของเขา
อ๋อ เหนื่อยเลย
ครับ จะเห็นท่อแก๊สจะเห็นวัดด้วยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นท่อแก๊สเข้ามา
อ๋อไหน
ท่อแก๊สเข้ามาที่ส่งมาให้ฝั่งนี้
ส่งให้เป็นราชบุรีครับ
อ๋อ อืม
ไปถึงราชบุรี
ราชบุรีเลย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปถึงราชบุรี
รู้เราไปเรื่อย
ไหนท่อแก๊ส
เนี่ย นี่ครับท่อแก๊สพม่าเนี่ย
ตรงไหน
นี่ครับท่อแก๊สพม่านู่นก็ท่อแก๊สพม่า
อ๋อ
มีสองที่ครับ
สองที่เนี่ยเหรอ อ่าแล้วมีอะไรเที่ยวอีกบ้างเนี่ยบนนี้
ก็ซื้อข้าวซื้อเปลือกได้อัน
ไปธงใช่ไหม
เขาช้างเผือกก็ดูได้ครับ
นี้ก็คือกล้วยป่า
อ๋อครับ แล้วนี่มาทำหน้าที่อะไร
เป็นไกด์ครับ
เป็นไกด์เหรออ๋อ
ครับ
แต่จริงๆจริงๆแล้วเขาเรียกว่าคุเทศ
ไกด์อาสาหรือว่าไกด์ยังไง อ๋อเหรอมัคคุเทศก์เหรอ
ครับ
ว่าคุเทศ
อาสาสมัครหรือว่าไง
สมัคร
อาสาสมัคร
ครับ
อาสาสมัครคือไม่คิดเงิน คิดป่ะ
แล้วแต่
แต่ให้ใช่ไหมอ๋อครับครับครับ
นี่ก็เป็นกล้วยป่า ที่
งั้น
กล้วยป่าที่มัน
อ๋อกล้วยป่า
ขึ้นเองมันก็จะมีแต่เม็ดครับ
ไอ้นู่นมัน ไอ้นู่นมันจะเป็นไอ้เนี่ยนะ
มันจะ
อืม
มันจะเป็นลูกเล็กๆแล้วก็สุกไป
อืม แล้วมีอะไรเที่ยวอีกไม่มีละ
นี่
<laughs>
นะคะ มีความยินดีต้อนรับแขกผู้มาเยือนทุกท่านเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทางหมู่บ้านนะคะ ต้องขอความร่วมมือกับแขกผู้มาเยือนทุกท่านด้วยนะคะ หลังสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยลดเสียงของท่าน อย่าส่งเสียงดังนะคะ เพื่อให้ท่านได้พักผ่อนและได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศได้อย่างเต็มที่ และจะไม่เป็นการรบกวนแขกท่านอื่น ๆด้วยนะคะ จึงขอความร่วมมือมายังณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุมชนอีต่องมีไฟฟ้าใช้ในปริมาณไม่มาก ถ้าหากใช้ไฟฟ้ากันเยอะนะครับ ไฟฟ้าก็จะดับ ดังนั้นถ้าใครมาที่นี่ครับ ก็จะเห็นตะเกียงเทียนไขวางขายอยู่หลายร้านมาก เพราะว่าตะเกียงหรือเทียนไขพวกเนี้ครับ มีความจำเป็นต่อที่นี่มาก ไฟฟ้าดับเป็นเรื่องธรรมดาของชุมชนอีต่องนะครับ ดังนั้นห้องพักที่นี่จึงไม่มีแอร์ เพราะว่าไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้ถึงขนาดนั้น หรือแม้กระทั่งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ยังต้องถูกขอร้องให้หยุดใช้ แม้ว่าใครกำลังอาบน้ำอยู่ก็ตามนะครับ เรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละครับ
สวัสดีค่ะ ขอความร่วมมือจากทุกท่านเลยนะคะ ร้านค้าร้านอาหารโฮมสเตย์และชาวบ้านทุกท่านเลยนะคะ ช่วยกันถอดปลั๊กตู้เย็นและตู้แช่ออกนะคะ ห้าม ห้ามอาบน้ำนะคะ ถ้าอาบน้ำให้อาบน้ำเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องทำน้ำอุ่นของท่านเป็นระบบแก๊สอยู่แล้ว ก็ขอขอบคุณนะคะ ถ้าท่านถ้าท่านโฮมสเตย์ของท่านใดที่ทำเครื่องทำน้ำอุ่นระบบไฟฟ้าอยู่ขอให้หยุดการอาบน้ำนะคะ ถ้าไฟดับอีกครั้งหนึ่งเราจะดับไฟจนถึงเช้าเลยนะคะ จะไม่มีใครไปแก้ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้างนอกว่าลมแรงแล้วนะครับ แม้กระทั่งในหมู่บ้านอีต่องเอง ก็ยังมีลมพัดมาตลอดเวลาครับ แถวนี้นะครับก็มีร้านอาหารแค่ไม่กี่ร้านนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาอาหารเนี่ยคนก็จะเยอะแบบนี้นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของร้านเจนีนะครับ และทั้งหมดนี่ก็คือบันทึกการเดินทางระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัชพล ศิริสาคร สวัสดีครับ